สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูมีดพับอีกเล่มนะครับผม สำหรับมีดพับเล่มนี้ก็เป็นยี่ห้อ Spyderco Para Military 2 นะครับผม Para 2 นะครับผม เป็นของสำเนานะครับผม ตัวนี้ก็น่าจะ เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าแตกต่างกันเล่มก่อนที่ผมซื้อมาอันนี้ค่อนข้างราคาค่อนข้างถูกมากครับผม100 กว่าบาท แต่เล่มนี้ผมซื้อมาในราคา 249 บาทนะครับผม แต่ก็มีข้อแตกต่างครับผม เรามาดูรูปร่าง ตัวนี้จะเป็น liner lock ครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เรียกว่า compressor lock นะครับผม โอเคครับ มาดูรูปร่างภายนอกกันครับผม ภายนอกก็เป็นวัสดุ G10 นะผม มี texture เล็กๆนะผม กันลื่นนะผม มีรูร้อยเชือกครับผม ตำแหน่งคลิปสามารถย้ายตำแหน่งได้น่าจะ4ตำแหน่งเลยนะครับผม ตรงน็อตนะผม น่าจะเป็น T8 นะผม ส่วนตัวนี้เป็น T6 นะผม ตัวน็อต ก็เป็น น็อตตัวใหญ่ครับผม ข้ามมาฝั่งนี้ก็ มีคลิปสแตนเลสนะผม ระบบล็อกก็อย่างว่านะผม เป็น compressor lock นะผม ก็เหมือน liner lock แต่อยู่ด้านหลังนะผม แต่ตัวนี้มันจะอยู่ ด้านในครับผม โอเคครับ <coughs> เรามาดูใบมีดด้านในกันนะผม เขาบอกว่าเป็น CPM 30V นะครับผม 30V นะครับผม แต่ อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ผม ทรงมีดก็เป็นแบบ clip point นะผม การเจียก็แบบ full flat grinding นะผม ระบบเปิดก็เป็นแบบ thumb hole นะผม หรืออาจจะใช้ compressor lock เปิดปิดได้ด้วยครับผม สะดวกครับผม จะเห็นว่า ใกล้เคียงกันมากครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปวัดขนาดกันครับผม ความยาวใบมีดวัดจากคมก็ ประมาณ8เซนนะผมถ้าวัดจากโคนแล้วก็9เซนนะผม ความกว้างสูงสุดของ ใบมีด ก็ประมาณ 3.4 เซนติเมตรได้ครับผม ความหนาสูงสุดก็อยู่ประมาณ 3 มิลลิเมตรนะผม3กว่านิดๆนะผม ความยาวด้าม ก็12เซนนะผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการตัดดูนะผมเริ่มจากกล่องกระดาษนะผม ก็คมอยู่ครับผม คมใช้ได้อยู่ครับผม ตัดกล่องกระดาษ ต่อไปมาดูกระดาษ A4 นะผม ก็คมอยู่ครับผม โอ้คมมากเลยครับผม ครับ ตัดกระดาษได้ ถือว่าคมนะผมตัดเข้าดีครับผม โอเคครับผม สรุป ที่จริงผมเองอยากจะได้ Paramilitary 3นะผม แต่ว่าสู้ราคาไม่ไหวครับผม890หรือทำนองนี้ผมกว่าบาท ซึ่งแพงกว่าตัวนี้ถึง2เท่า ผมก็เลยเลือกไอ้ Para 2มานะผมพูดสั้นๆแล้วกัน Para 2มาที่ผมเลือก Para 2มาหรือ Para 3ที่จะเลือกนั้นก็เนื่องด้วย ตัวนี้เป็นหลักครับผมก็คือ compressor lock ตัวนี้เป็นหลัก เพราะว่าตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบกับ liner lock ธรรมดาแล้วตัวนี้จะได้เปรียบตรงเวลา เปิดปิดนะผมสามารถกดแล้วก็สะบัดได้เลยครับผม แต่ตัวนี้อาจจะฝืดอยู่นิดหน่อยต้องรอเลื่อนสักหน่อยแล้ว ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งจะเห็นได้ว่าพวกน็อตอะไรก็จะดูใหญ่กว่านะผม แต่ว่าตรงนี้ก็จะแตกต่างตรงจุดหมุนจะเป็นไอ ตัว torque ทั้งสองด้านนะผม ดูวัสดุอะไรก็ ดูดีกว่าตัวนี้หน่อยหนึ่งครับผม ตัวนี้มัน ก้องแกงไปหน่อยเพราะว่าตัวนี้เขาท่ากว่านิดหน่อยครับผม ตัว คลิปอะไรก็ดูแข็งแรงกว่าตัวนี้ครับผม สังเกตได้ครับผม ตัวนี้ไม่มีโลโก้ครับผมตัวนี้มีโลโก้ด้วย โอเคชนิดของใบมีดเขาระบุไว้เหมือนกันนะผม แต่ตัวนี้ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะผมตามที่ผมใช้งานมาผม รักษาคมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวตัวนี้ก็ต้องลองดูนะผมแต่เขาระบุเป็น CPM S30V เหมือนกันนะผม แต่ก็เชื่อถือไม่ได้นะครับผม เพราะมันเป็นของสำเนา แต่โดยรวมแล้วถือว่า เป็นมีดพับที่ กระชับมือมากผมด้ามใหญ่จับถนัด ใบ อะไรก็ดู ดีครับผมน้ำหนักก็ไม่หนักมาก พกพาน่าจะสะดวกครับผม ที่สำคัญก็มีระบบไอ้ตัวนี้ครับผม compressor lock เป็น ระบบเปิดที่ safety ครับผมเพราะว่ามือเราไม่ขวาง คมมีดครับผมอยู่ด้านหลัง เปิดปิดก็ถ้ามันลื่นไหลดีล้อลื่นดีก็จะสะดวกมากผมเห็นที่เขารีวิวมานะผมฝรั่งรีวิวมา แต่ตอนนี้อาจจะฝืดหน่อยนึง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบการ รีวิวแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ